สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์ผู้แตกนะครับอ้าวถ้าพี่ๆน้องๆครับอยากให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับไปกดปุ่ม Super Thanks อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการกล่องดำรายการที่อยากจะสรุปบอกนะครับว่าท่านผู้ชมนะครับนี่คือเรื่องราวที่คุณจะต้องมีทั้งเรื่องราวของโชคเรื่องราวของความสามารถและเรื่องราวของความต้องการของคุณนะรวมกันและลงตัวพอดีนะครับไปเลือกกล่องที่เราต้องการนะฮะเหมือนคู่ที่ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับคุณเกศและคุณดาริกาอยู่ตรงนี้เล่นไปแล้วหนึ่งครั้ง
ครับ
นะครับจากนี้ไปนะท่านผู้ชมนะฮะหลังจากที่เลือกกล่องไปแล้ว
ครับ
ถ้าเกิดถามไปแล้วเราจะไม่มีการให้เปลี่ยนอีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนก็เห็นเฉพาะของเท่านั้นเองนะถึงจะเปลี่ยนได้คู่นี้นะฮะแต่งมา2 ปีปรารถนาจะมีเจ้าตัวน้อยเนาะยังไม่มาสักที ผ่านไปแล้ว1 อาทิตย์ครับท่านผู้ชมครับ ข่าวดีครับขณะนี้มาแล้ว
มาแล้วครับ
ค่ะ
อยู่ในนั้นแล้ว
อยู่ในนี้แล้ว
เจ้า
ใช่
ครับ
ตัวเล็กมาแล้วปรบมือยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยยินดีด้วยนะฮะว่าที่คุณแม่รู้สึกไงบ้างฮะ
ดีใจค่ะ
ดีใจนะคุณพ่อแล้วครับ
ค่ะ
ดีใจกว่าครับ
ดีใจกว่าเอาละเอาละน่ายินดีน่ายินดีกลับมาถึงตรงนี้นะฮะเรื่องราวจากวันเสาร์ที่แล้วนะครับก็คือว่าเรื่องราวของรังนกจบไปแล้วนะครับคำถาม 90,000 คราวนี้ เปลี่ยน หาร4ครับหาร4
กติกากล่องดำผู้เข้าแข่งขันจะต้องเลือกกล่องที่มีราคาตั้งแต่ 1,000 บาทไปจนถึง 1 ล้านบาท โดยคำถามในแต่ละข้อจะเกี่ยวกับของที่อยู่ในกล่อง ถ้าตอบถูกรับเงินรางวัลตามที่ระบุไว้หน้ากล่อง ถ้าตอบผิดจะไม่ได้รับเงินรางวัลใด ๆ เลย แต่ถ้าไม่มั่นใจ ผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์เปลี่ยนกล่องใบใหม่ แต่เงินรางวัลจะถูกหาร 2 จากมูลค่าที่ระบุไว้หน้ากล่อง ถ้าเปลี่ยนอีกครั้งเงินรางวัลจะถูกหาร 4 เปลี่ยนอีกหาร 8 และหารไปอีกเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เปลี่ยนจนกว่าผู้เข้าแข่งขันจะตัดสินใจเล่น
เท่าไหร่ครับตอนนี้
เดี๋ยวนี้ได้ไหมฮะ
ได้
ขอดูใกล้ๆ
อืม
พาลูกไปด้วยครับที่เดินไปเนี่ย3 คนนะฮะ
แล้วจะลื่นไหม
พามาช่วยเป็นตัวช่วย
สามคน
อ้าวมาเดินเลยครับ
ลื่นนะคะลื่น
คราวที่แล้วเลือก
เลือก
90,000
90,000 ไปแล้ว
90,000ไปแล้วใช่ไหมครับ
ไว้ ใช
ผิดห่วังไปแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆครับ
เอ่อ ไงครับคราวที่แล้วก็ เอาเท่าไหร่ดีลูก
แม่ คุยกับลูกดีกว่าคุยกับลูก
อ๋อนี่ครับนี่ครับ
มัน เดินไปครับเดินไปครับ
200,000 600,000
เอาไหม
อ่า
ไม่เอาไหม
โอเคเพราะอาทิตย์ที่แล้วขอไว้ว่าฟังเขาบ้าง
โอเคนะครับ ฟังเข้าบ้านนะครับเอานะครับดูนะฮะว่าแต่ละคู่นะเขาจะตัดสินใจอย่างไรเป็นคุณทำอย่างไรนะและผลสุดท้ายจากการเล่นนั้นเขาจะสมหวังตามที่ต้องการหรือไม่รักชอบแต่ละคู่ก็ว่ากันไปนะตกลงเลือก 200,000 นะครับ 200,000 ครับ ตกลงต้องกี่เท่าไหร่นะ2 เดือน
สอง
10 วีคอะค่ะ
10 วีค
สัปดาห์ครับ
ค่ะ
นะฮะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรมีหวังไหมว่าจะเป็น
ยังค่ะ
ย่ากับยายอยากได้ผู้หญิง
อยากได้ผู้หญิงอ้าวมาแล้วเสียงมาแล้วครับกำลังคุยเรื่องลูกกันอยู่นะฮะว่าคุณย่าคุณยายอยากจะได้ผู้หญิงครับเอาละครับลองดูนะครับ โอ้โหกล่องมาเริ่มเลยครับ200,000กลายเป็น 50,000นะครับ กล่องมาแล้ว ของนั่นสำคัญที่สุดเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้ชมนะฮะของต่างๆ เอ้ยเลขสวย
โอ้โห
โอ้โหสง9999กรุงเทพมหานคร เอานะครับเอาจับไม่ได้จับไม่ได้
สวย
ตรงนี้
มีลายด้วย
เลขสวยด้วย
นี่คือทะเบียนรถยนต์เลขที่สฤษีงองู 9999 กรุงเทพมหานคร ที่กรมการขนส่งทางบกนำมาประมูลเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2546 ณ โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณ
ถ้าเล่นก็ 50,000 ไม่เล่นหารต่อไปอีกครับ
เอาครับ
เอาครับแปลว่า
เล่นค่ะขอ
เล่นครับ
เล่นแล้วครับเอาแล้วครับ
เล่น
ตกลงเล่นแล้วนะฮะ 50,000นะครับจาก 200,000นะครับเพื่อนลูกเพื่อนลูก
ไม่รู้ไม่รู้
มาแล้วครับ เอานะครับปัจจุบัน ผู้เป็นเจ้าของแผ่นป้ายทะเบียนแผ่นนี้ ชื่ออะไรครับง่ายๆอย่างนี้นะครับ 50,000
ใครอ่ะ
อันนี้ต้องถือว่าไม่ยากเลยครับผมว่าหลายๆคนในนี้คันปากหมดแล้วครับ เฉยๆนะฮะเฉยๆนะครับใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะทุกคน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามมองห้ามชะโงก
อืม ต้อง
อ่าตอบ
ต้องครับต้องเดาแล้วครับ
นะฮะ
อืมขอแล้ว
ตกลง พร้อมแล้วนะฮะ
ขอเลย
พร้อมครับ
พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วนะครับตรงนี้นะครับ200,000นะฮะหาร4เหลือ 50,000 เจ้าตัวบอกจะตอบแล้วคุณภรรยาว่าที่คุณแม่ตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ลุ้นค่ะ
ลุ้น
ผมไม่รู้คำตอบ
ไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย
ใช่ค่ะ
200,000เหลือ 50,000 ป้ายทะเบียนนี้นะครับสฤษีงองู9999สวยมากเจ้าของ ตอบครับ
อืม คุณ สุริยะ
สุริยะไหนครับ
จึงรุ่งเรืองกิจ
ตอบมาแล้วเรียบร้อย คำตอบนะครับ ใครเป็นคนที่รู้เรื่องลูกคนแรกเนี่ยว่าทองเทิงอะไรเนี่ย
เขาอะ
เขาเป็นคนบอกเขาต้องรู้ก่อนนี่
เพราะว่า
นะฉลองกันยังฉลองกันยัง แต่งงานแล้วไปเที่ยวไหนกันบ้างยังมาแล้วมาแล้ว นี่อยู่ไหนอยู่ไหน Fly High Fly High นี่ไม่ได้แจกทันที อากาศเย็นๆแถวฮ่องกงเอาไหม
ฮ่องกงนะครับ
สองใบสองใบไปช้อปปิ้งพาลูกไปเดินเนี่ยเดี๋ยวแม่จะมาตอนลูกออกมาเนี่ยแม่จะไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้เอาไหม
จริงๆ พี่สาวก็ทำงานอยู่สิงคโปร์ครับ
เอาไปสิงคโปร์ไหมเอาไปสิงคโปร์ เอาสิงคโปร์สองที่เลยไปกลับเอาเปล่า
เอาไหม
นับหนึ่ง
เอาไหมคะ
เอาไหม
ให้พี่ตัดสินใจ
ครับ
นับสอง
ถามลูก
ถามลูกถามลูกถามลูกก็ลงไปก็ลงไป
ไปไหมลูกไปหาป้าไหมป้าจ๋า ไปหาป้าจ๋า
หมดเวลา
ครับ
หมดเวลาครับไม่ให้แล้วครับ
ไม่ให้
ไม่ให้แล้วครับหมดเวลาครับเฉลยนะครับ
จะดี
เฉลยนะครับ
ครับ
ป้ายนี้นะครับเป็นของคุณ สุริยะ ถูกต้องนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยทีเดียว โอ้โห โอ้ยมาคุณพ่อสัมผัสมือหน่อยอ้าวคุณพูดกับคุณลูกเลยผมเห็นกำลังคุยกับคุณลูกอยู่โอ้โห
โอ้ยลูกแหมได้
แม่
ได้ซื้อของให้ลูกแล้วไปทำงาน
เกิดการลังเลอยู่พอสมควร นะฮะวินาทีตรงนั้นกำลังตัดสินใจระหว่างที่จะไปสิงคโปร์กับการที่จะฟังเฉลยนี่เป็นยังไงบ้างฮะจะเอาอยู่แล้ว
จะเอาอยู่แล้วครับเพราะว่า
จะอยู่แล้วคือฝ่ายแม่นี่จะไปถึงแล้วใช่ไหม ไปถึงสิงคโปร์แล้วเรียบร้อย
เขาอยากไปนานแล้วฮะ
โอ
อยากไป้หาป้าจ๋า
นะแต่จริงๆแล้วตัวเลขนี้ดังมากเลยนะ
ทะเบียนรถสฤษีงองู 9999 กรุงเทพมหานครนี้ ผู้ที่เป็นเจ้าของคือนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และเลขาธิการพรรคไทยรักไทย โดยประมูลไปได้ในราคา 4 ล้านบาท และปัจจุบันได้นำมาใช้เป็นทะเบียนของรถเบนซ์สปอร์ตสีแดง รุ่น SL 555 เปิดประทุน ซึ่งเป็นรถที่รัฐมนตรีสุริยะใช้เป็นประจำ
ก็เป็นที่น่ายินดีด้วยนะตรงนี้นะครับขอบคุณคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจด้วยนะครับก็เป็นไงบ้างตอนนี้ สุดยอดเป็นที่น่ายินดีด้วยนะครับนมเปรี้ยวดัชมิล UHT นะครับมอบให้นะครับ 50,000 ยินดีด้วยครับยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับทั้งคู่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะครับเอาละฮะเชิญเลยเชิญเลย แล้วก็ที่เหลือกลุ่มนู้นนะฮะ1 2 3 4 5 5 คู่ที่จะกำลังมาใหม่ตรงนี้นะเราได้เห็นภาพเขาแล้วนะฮะเพราะนะครับจะเป็นใครนะครับไปที่จักรยาน LA ลุ้นครับว่าใครเราหรือไม่ อ้าว มาแล้วเชิญเลยครับเชิญเลยครับเอาแล้วครับมาเลยมาเลยโอ้ มาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนุกไหมเวลาไฟมันติด นะ
ยังงงๆอยู่เลย
สั่งสั่ง
ทางนี้งงๆทางนั้นสั่นเลยนะ
ไม่สั่งค่ะ
อ๋อสั่งอ๋อไม่ได้สั่น
สั่งบอกไฟต้องอยู่ตรงนี้
สั่ง
สั่งค่ะ
สั่งครับ
ที่บ้านก็สั่งอย่างนี้ด้วยไหม
สั่งอย่างนี้เลยครับ
ค่ะสั่งค่ะ
สั่งอย่างนี้นะฝ่ายชายบอกว่าสั่งอย่างนี้ด้วยพอเขาสั่งปั๊บเราก็
ค่ะ
รีบ
ยอม
ดีที่สุดเลยคุณผู้ชายชื่ออะไรครับ
ชื่อพันธสันครับ
พันธสัน
อังสุธานครับ
นะครับฝ่ายหญิงนะครับ
คริสตาค่ะ
ฮะเดี๋ยวจะรู้ว่าสมหวังหรือไม่สมหวังนะแต่ละคู่เมื่อขึ้นมานะจะรู้ว่าเขาตั้งไว้เท่าไหร่จะกลับไปแล้วสมหวังหรือไม่นะครับนะครับตอนนี้ไปมอบโชคก่อนนะครับเพราะว่ามีโชคมากมายสำหรับท่านผู้ชมนะครับไปที่นมเปรี้ยวดัชมิล
ใช่
UHT ครับ เรื่องชื่อนะสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
พันธสัน
ครับ
ภาษามันมาจากอะไรนะ
มาจากพันธสัญญาครับ
พันธะกับใครสัญญากับใคร
ก็
พันธสัญญามาจากในพระคัมภีร์อะค่ะ
จริงๆ ครับ
ครับ
ค่ะในพระคัมภีร์ไบเบิล
มันเป็นว่าพระเจ้า ทำพันธสัญญากับเรา
อ๋
กับ
คือ
อก็เป็นทางคริสต์
มนุษย์
ครับเป็นสัญญาที่มีพันธะผูกพันถ้าไม่ทำก็จะเจอเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าทำก็เจอเรื่องหนึ่ง
อ๋อ โอ้นี่เป็นเรื่องของทาง
ครับ
พระเจ้านี่นะฮะแล้วคริสตสาเหรอฮะ
ครับครับ
คริสตาค่ะ
คริสสาคริสสาคริสก็มาเป็นคริสพระคริสต์หรือเปล่าฮะ
ค่ะ ค่ะ ไม่คือเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนตอนอายุ20แอบไปเปลี่ยน
เปลี่ยนตอน 20
เพราะว่า
อ๋อนี่คือชื่อใหม่ชื่อเดิมชื่ออะไรฮะ
ใช่ชื่อเดิมชื่อบังเอิญ
บังเอิญ
เพราะว่า
คนชื่อบังเอิญก็เยอะนะ
พี่สาวชื่อบังออนบังอองบังเอิญอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อ บังเอิญ
ใช่
นั่น
บังเอ
แหละก็เพิ
แหละครับ
ญเงี้ยเหรอ
ลงนี้ออกมานี่แหละก็
เปลี่ยนเพราะเพลงนี้แหละครับ
เอาเพลงนี้
แบบ
ถูกวัยรุ่นในซอยล้อจัด
รอ เอาดังไง
<chuckles>
วันนี้ในประวัติบอกว่ามีลูกหนึ่งคนอายุ7 ขวบมาด้วย
มาด้วยครับ
นะชื่อลูกก็น่ารักมากชื่อว่าชื่อเล่นว่า
ค่ะมาด้วย ไบเบิล
ชื่อจริง
คริสตจักร
คริสตจักร
ชื่อเล่นไบเบิล
ครับ
ค่ะ
ชื่อจริง
ค
คริ
คริส
ริสตจักร
สตจักร
ตจักรโอ้โหวันนี้มาด้วยอายุ7
ครับ
ขวบตรงนี้
ครับ
นะครับเอาแล้วนะฮะตรงนี้ในความต้องการขณะนี้มันประมาณยังไงฮะ อยู่ในหลักอะไรฮะ
เจอ
7 หลัก
7 หลักอยู่แล้ว
7 หลักเลย
7 หลักเลยครับ
สูงสุดเลย
สูงสุดเลยครับ
ถ้ามี10 หลักเอ้ยไม่ใช่ถ้า8 หลัก
ถ้ามี8 หลักก็
8
ถ้า
จะเอา
หลักก็
8
8 หลัก
8 หลัก 10 หลักก็ 10 หลัก
หลักก็จะเอา 8 หลัก
10 หลักก็เอา10
ใช่
หลัก
เหตุผลเพราะ
ทำไมต้องไปจำกัด
ทำไมต้องไปจำกัดความคิดตัวเอง
เราลองเลือก
1 ล้านครับ
1 ล้านเท่าเอาละ ต้องการเท่าไหร่ลองดูนะท่านผู้ชมลองสนุกกับเกมนี้ของเรานะฮะว่าเขาจะสำเร็จกับความต้องการของเขาหรือไม่จะสมหวังหรือไม่ มาแล้วครับ1 ล้าน เอาละครับดูที่มันจะเจออะไร มาครับ นี่คือ1 ล้านนะครับกับคู่นี้ จะเป็นอะไรครับ เอาของออกมาเลยครับ มาแล้วนะครับนี่คือของมูลค่า1 ล้านนะครับจะเป็นอะไรครับอุ้ยหนังสือครับ โอ้โห นี่คือหนังสือครับ Discover the เนี่ยนะ
ปิกัสโซ
Picasso in Thailand Original Carmen เคยได้ยินเรื่องนี้หรือเปล่า
เคยเรียนมาครับ
เคยเรียนมา
เมื่อไหร่อ่ะ
บ้าง
เอาละครับ1 ล้านบาทเอาละครับเอางั้นระหว่างนี้
เคยเรียนมาเมื่อไหร่
โอ้ยภรรยาถามใหญ่เลยว่า
ก็เรียนตอนพระนครเหนือ
โอ้เอาละเอาละมีเขาแล้วครับตรงนี้นะฮะ
อ๋อ
Original Carmen ภาพที่เชื่อกันว่าเป็นฝีมือของปิกัสโซ จิตรกรเอกชื่อก้องโลกชาวสเปน จากข้อมูลและหลักฐานที่ปรากฏอยู่พบว่าปิกัสโซวาดภาพ Original Carmen ขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 1897 ในขณะที่ปิกัสโซมีอายุแค่เพียง 16 ปีเท่านั้น ซึ่งเป็นเวลาประจวบเหมาะกับที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ได้เสด็จพระราชดำเนินประพาสยุโรป เพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ จนกระทั่งเสด็จพระราชดำเนินมาจนถึงประเทศสเปนเมื่อเดือนตุลาคม ปีคริสตศักราช 1897 ในครั้งนั้น พระนางเจ้ามาเรียคริสตินา พระราชินีผู้สำเร็จราชการแทนกษัตริย์อัลฟองโซที่ 13 แห่งประเทศสเปน ได้ทรงถวายการต้อนรับและตระเตรียมหาภาพเขียนและสิ่งของอื่นๆ เพื่อพระราชทานเป็นของที่ระลึกทำให้ภาพ Original Carmen ซึ่งเป็นภาพวาดสตรีสาวสวย มีผ้าคลุมผมเบาบาง หันหน้าด้านข้าง พร้อมลายเซ็นของศิลปินผู้วาดนามปิกัสโซ จึงเป็นของสิ่งหนึ่งที่ถูกหามาตระเตรียมไว้พระราชทานให้เป็นที่ระลึกในครั้งนั้นด้วย1 ปีต่อมาเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช 1898 ปิกัสโซได้เขียนภาพลายเส้นของผู้หญิงหันข้าง และให้ชื่อภาพว่าคาเมน เพื่อทดแทนภาพที่จากไป โดยภาพคาเมนที่เขียนขึ้นมาใหม่นั้นมีลักษณะคล้ายกับภาพ Original Carmen ถึงขนาดซ้อนกันได้แทบจะสนิทเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามในปัจจุบันภาพ Original Carmen นั้นมีอายุถึง 108 ปี ซึ่งนอกจากจะเป็นภาพที่มีคุณค่าทางด้านประวัติศาสตร์การเจริญสัมพันธไมตรีของประเทศไทยในอดีตแล้ว ยังเป็นภาพที่มีคุณค่าทางศิลปะ และมูลค่าทางราคา เนื่องจากภาพทุกภาพของปิกัสโซนั้นจะเป็นที่ต้องการของนักสะสมทำให้มีราคาสูงถึงหลายพันล้านบาทเลยทีเดียว
100 ปี
ครับ
100 ปี ราคานี่เดี๋ยวผมจะบอกให้ แล้วก็เขาบอกว่า ถือเป็นโชคดีของท่านผู้ชมและเราและผู้นี้ด้วย
ครับ
ที่เรามีภาพของจริงมาให้ชมด้วย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราไปดูภาพของจริงกันเลยครับไม่ได้มาเฉพาะในหนังสือนี้เท่านั้นนะครับเราจะได้ดูของแท้ๆของจริงๆกันเลยครับ
เคยดูแต่ในรูป
เจ้าของนะฮะล่าสุดนะฮะนำมาเองครับ คุณสิทธานำมาเองครับ และอันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับไปเอาออกมาจากแบงค์นะฮะ ไม่ได้ไป จำนำนะเพราะราคานี่สูงมากแต่เอาไปฝากครับเพราะว่าไว้ที่บ้านไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านผู้ชมกำลังจะเห็นอยู่ตรงนี้นี่คือ ภาพนะครับที่ได้รับการยืนยันว่านี่คือของแท้แน่นอนภาพต้นฉบับเลยนะฮะ ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ยึดฐานให้แน่นเลยนะฮะตรงนี้ให้แน่นเลยนะฮะผิดพลาดไม่ได้นะครับมูลค่าภาพนี้หลักพันล้านนะฮะไม่รู้ว่ากี่พันนะฮะอันนี้พูดไม่ได้ครับ เอาละครับ เปิดโชว์ไปเห็นแล้วนะครับหมุนออกมาแล้วครับ นี่ครับ original คาเมนนะครับ โอ้โห เอาละครับท่านผู้ชมนะครับเป็นที่น่ายินดีมากๆนะครับผมเห็นตรงนี้นะเนื่องจากผมเนี่ยเป็นผู้ที่รักชอบในศิลปะอยู่ด้วยผมถึงแบบว่าความงามเนี่ยมันสวยสดงดงามมากเลยเนี่ยเดี๋ยวให้คุณสิทธาได้ช่วยกันอธิบายนะที่เป็นภาพนี้ตั้งแต่แรกมาเลยที่นับเป็นร้อยปีนี้มาพร้อมกับกรอบเลยใช่ไหมฮะ
ในยุคเดียวกันครับ
ยุคเดียวกันเลยนะฮะกรอบนี้ก็คือว่าเป็นร้อยปีเหมือนกันใช่ไหมฮะ
นะฮะ เป็น100 ปีครับ
หลังจากที่ได้มาในสมัยรัชกาลที่5นะครับสังเกตกรอบนี้ก็แสดงว่ากรอบนี้ก็เป็นของสูงนะฮะ
รัชกาลที่5 ครับ
ใช่ไหมฮะคุณสิทธานิดหนึ่งครับยังไงฮะทางด้านนี้คือ
เป็นพระราชลัญจกรช้างอัยราพตนะช้างสามเศียร
นี่นะครับ
ซึ่งเป็นพระราชลัญจกรในสมัยที่รัชกาลที่5กับรัชกาลที่ 6ไม่ได้ครับ
อยู่ดีประชาชนมาทำไม่ได้นะ โอ้โหเพราะฉะนั้นก็จะมากับภาพนี้
ครับ
นะฮะถ้าเกิดผมพูดภาษาศิลปะนิดนึงนะฮะเขาเรียกว่าสีที่ วาดหรือวิธีการ เขาเรียกว่าสโตรกเนี่ยนะฮะ
ครับ
การลงมือไปเนี่ยมันฉกาจฉกรรจ์มาก
ครับ
นะฮะของปิกัสโซตรงนี้นะฮะก็มาถึงตรงนี้ก็คงเป็นข้อมูลน่าจะบอกได้เท่านี้ก่อน
ครับ
นะฮะเพราะมันเป็นเกมนะฮะนะครับขอบคุณคุณสิทธาด้วยนะครับขอบพระคุณครับนะครับปรบมือด้วยครับคุณสิทธาจะต้องลงมาทางนี้ก่อนนะฮะเพราะต้องเป็นเกมนะฮะเอาละฮะมาดูใกล้ๆอีกทีก็ยังได้นะฮะ
ครับ ครับครับ
มูลค่านี่หลักพันล้านเนี่ยหลายๆครั้งทบๆ ไปคิดกันเอาเอง นะฮะสวยสดงดงามมากเลยต้องถือว่าเป็นบุญมากที่เราได้เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ เอาแล้วนะครับกลับเข้าประจำที่นะครับที่สำคัญอยู่ตรงนี้ครับว่าคู่นี้เป็นผู้ที่เลือกคำถาม1 ล้านของก็ได้เห็นแล้วตรงนี้อยู่ที่ว่าคู่นี้นะฮะจะยิงธนูไปโดนอะไรเล่นหรือไม่เล่นครับ
เหมือนเดิม
เล่นค่ะ
เล่น
โอ้โหเล่นครับ เอาละครับผมขออนุญาตถามอีกนิดนึงฝ่ายผู้ชายบอกว่ามีความรู้อยู่บ้างคือเกี่ยวกับอะไรยังไงครับ ศึกษามาทางด้านไหนฮะ
ผมเรียน Furniture and Decorate ที่เทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องราวของศิลปะความรู้เกี่ยวกับเรื่องศิลป์
ครับเคยเรียน
ที่มาที่ไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องเฟอร์นิเจอร์เกี่ยวกับ
ที่มาที่ไปบ้าง
decorate ต้องมีการศึกษาประวัติศาสตร์ศิลป์แน่นอน
ครับ ถูกต้องครับ
โอ้1 ล้านบาทนะครับอาจจะเกิดขึ้นในวันนี้หรือไม่นะครับหลังโฆษณามาดูกล่องแตกกล่องดำครับ เอาละครับรายการกล่องดำนะครับตรงนี้นะครับจากเบรกที่แล้วนะครับผมกำลังยืนอยู่กับภาพที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์นะฮะของชาติไทยกับของโลกด้วยนะครับ Original Carmen ตรงนี้นะครับมีการพิสูจน์นะกับหน่วยงานหลายๆหน่วยงานศิลปินระดับท้องถิ่นระดับชาติระดับโลกนะฮะว่านี่คือของแท้แน่นอนมูลค่านี้นะฮะเจ้าตัวบอกว่าจะไปบอกเลยนะฮะแต่ผมว่ามันก็ เขาก็รู้กันอยู่นะฮะมันก็เลยหลักพันล้านไปไม่รู้เท่าไหร่ตรงนี้นะฮะแล้วก็สมบัตินี้ยังเป็นสมบัติของชาติไทยเราอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยนะของปิกัสโซอายุมากกว่า100 ปีตรงนี้นะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 อยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อยแล้วคู่นี้ก็เลือกเล่นด้วยนะฮะ1 ล้านบาทตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
สบายดีครับ
สบายดีนะฮะมั่นใจมากท่าทางผมดูหน้าแล้ว พร้อมนะครับ
ครับ
กำลังใจเทเชียร์นะครับว่าเราจะถามว่าอะไรนะครับแล้วก็จะถูกหรือไม่ถูกนี่คือความต้องการของคู่นี้นะจะสมหวังหรือไม่ คำถามมาแล้วเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องเล่นเท่านั้นครับ1 ล้านบาทครับ แม่เทียบกับภาพนี้แล้วมันคนละเรื่องนะ
น่าจะ 10% ของอันนี้
เห็นไหม เอาแบบ10 ล้านอย่างนี้เหรอ100 ล้านเนี่ย 10% มัน100 ล้านมากกว่าอีก 10% ของที่นี่ก็โอ้โหไม่รู้ที่เท่าไหร่เท่าไหร่เลยทีเดียว นะครับ เอานะครับสมาธิดีๆนะครับ1 ล้านบาท เอานะครับ
ครับ
ภาพ Original Carmen เข้ามาในเมืองไทยนะครับสมัยรัชกาลที่ 5 ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงจัดให้มีการประมูลขึ้น ผู้ที่ประมูลภาพนี้ได้ ชื่อว่าอะไรครับ จุๆนะครับอย่าบอกนะครับ1 ล้านนะครับ จึงได้ตกทอดมาถึงตรงนี้นะฮะมีลำดับกันมานะฮะ หลายคนที่ตามมานี้อันนี้ถือเป็นคำถามที่ง่ายเลยนะครับ
ประมูลได้คนแรก
ครับ ประมูลจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ คือในสมัยนั้นก็คงไม่ได้คิดคาดเอาว่าภาพนี้จะโด่งดังเลยนะฮะเพราะปิกัสโซนะถือว่ายังเด็กๆอยู่ครับ
เท่าไหร่108
ถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ108 ปีแล้วครับ
108 ปี
จึงได้มีเรื่องมีราวมีประวัติมีความเป็นมามาถึงตกทอดมาถึงตรงนี้นะครับถึงได้มีการสืบประวัติที่มาที่ไป จึงเป็นคำถามในข้อนี้ครับ1 ล้านบาทครับ
พอนึกออกไหม
ไม่รู้จะปรึกษาเธอยังไง
เอาลองปรึกษามาหน่อยก็แล้วกันเผื่อจะมีความเผื่อจะระลึกชาติได้บ้าง
<laughs> ชื่อมันชื่อขึ้นมาเยอะมาก <laughs> มีอยู่คนหนึ่งฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าใช่ไหม
เอาละครับ1 ล้านบาทครับผุดขึ้นมาแล้วนะครับถ้าลองได้ศึกษาและตามเรื่องภาพนี้นะฮะ ชื่อนี้ไม่ยากเลยครับ และชื่อนี้ที่ผุดขึ้นมาเนี่ยมาจาก เรื่องแบบไหนฮะเรื่องราวเป็นยังไง
ก็เรื่องศิลปะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าใช่ไหมเพราะว่ามันค่อนข้างนานแล้ว
ถ้านานแล้วมีสิทธิ์นะฮะ
ครับมันนาน
ถ้านานแล้วผมว่ามีสิทธิ์นะ
ก็
คิดว่าใคร
เป็นยังไงเป็นคนที่ไปเกี่ยวข้องยังไงฮะ
เปล่าจำอย่างอื่นไม่ได้ละจำได้แต่ชื่อคนนี้คนเดียว
จำได้คนนี้คนเดียว เอาละครับงั้นเราจะไม่ถามว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรแต่ จะให้ตอบกันออกมา แล้วก็มาลุ้นผลกันเลย
ตอบครับ
ตอบแล้วครับโอ้โหเอาละครับผมนะครับ ต้องถือว่าไม่ยากครับไม่ยากใครที่ตามภาพ Original Carmen มานี้ตรงนี้นะฮะ ชื่อนี้ต้องถือว่าเป็นชื่อที่ง่ายเพราะว่าเป็นชื่อแรกครับ ที่ได้ภาพนี้มาจึงได้ตกทอดต่อมายังลูกหลานมาเรื่อยๆมาถึงตรงนี้นะครับ1 ล้านบาท มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
50 50
50 50โอ้โหเยอะนะ
50 50
เยอะนะ พร้อมนะครับ ตอบครับ
คือไม่แน่ใจว่าถูกสะกดถูกหรือเปล่านะฮะ
สะกดถูกหรือเปล่า
บอกชื่อบอกแล้วอาจจะสะกด
เดี๋ยวผมดูว่าถ้าประมาณ
ครับ
80-90% ผมถือว่าให้
พญามโนปกรณ์นิติธดา
พระยามโนปกรณ์นิติธาดา
ครับ
ตอบมาแล้วนะฮะ ตอบมาแล้วนะฮะ เอาละคราวนี้ถึงขั้นต่อรองละ นี่คือ1 ล้าน เอาไหมปกติได้เดินทางไปที่ไหนมาบ้างครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยค่ะ
ต่างประเทศยังเลยแหละฮะ
ยังเลยครับ
เครื่องบินยังไม่เคยนั่งเลยค่ะ
จริงมาทั้งคู่หรือเปล่า
อันนี้เขาเคยนั่ง
ทางนี้ไปอยู่แล้ว
เคยไปแล้วครับ
อันนี้เคยไปอันนี้ไม่เคยไป
เพราะฉะนั้นนี่ ไปแถวเนี้ยใกล้ๆก่อน warm up ก่อน ไปเกาหลีใต้ไหม โอ้โหเกาหลีใต้นี่ใช้เงินนี่ สูงมากนะฮะค่าเครื่องบินอ่ะหมื่น หมื่นหมื่นอ่ะ
พอดีเราไปทำพาสปอร์ตกันมาเมื่อวานนี้พอดี
พอดีเลยบินไปเลย บินไปเลย หรือจะไปญี่ปุ่นก็ได้นะไม่ว่ากันเอามาญี่ปุ่นก็ได้
อันนี้เธ อตัดสินใจแล้วกันอันนี้เธอตัดสินใจ
ญี่ปุ่นเลยคุณไปถึงญี่ปุ่นเลยนะฮะเนี่ย
ลูกว่าไง
ไบเบิลว่าไงครับไปญี่ปุ่นไหมลูกเอาไปได้เขาให้สองที่นั่ง
จะไปญี่ปุ่นหรือจะเอา1 ล้านลูก
สองที่นั่ง
เอา1 ล้านหรือจะไปญี่ปุ่น
โอ้ย โอ้โห ไบเบิลลงมาดีกว่าไบเบิลลงมาดีกว่า มาลงนี้ลูกเอาระวังระวังลูกมาเอาวิ่งมาใจเย็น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 ลูก
ระวังลื่นนะครับลูก
ค่อยค่อยเดินลูกค่อยเดินมากอดมาไว้กอดไว้ลูกมา โอ้โหหล่อด้วยปรบมือให้ไบเบิลหน่อย
ตอนคือ
ครอบครัวที่น่ารัก
ตอนถ้า1 ล้านเนี่ยป๊าโยนความผิดเป็นหนูหมดเลยนะ
นับหนึ่ง
เอาไง
นับสอง
อุ้ย
อุ้ยระวังอย่าไปตบไมค์
เอาไง
เอาไง
เอาไงลูก หนูจะเอา1 ล้านหรือว่าจะไปญี่ปุ่นครับลูก 1 ล้าน ลูกบอก1 ล้าน
ตัดสินใจครับ
โอเค เอา1 ล้านค่ะ
ตอบมาแล้วเรียบร้อย ผู้ที่ประมูล ได้ในวังนะฮะ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่ หัวพระยามโนปกรณ์นิติธาดา ตอบมาแล้วเรียบร้อย1 ล้านบาทคำตอบนะครับ ผิดนะครับโอ้ ไม่ถูกครับไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก ผมให้กำลังใจด้วย
จากหลักฐานที่ปรากฏพบว่าในปีพุทธศักราช 2460 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทำการประมูลขายภาพเขียนเพื่อนำรายได้ไปซื้อเรือรบพระร่วงไว้ใช้ป้องกันประเทศชาติและผู้ที่ประมูลภาพ Original Carmen ได้ก็คือพระยาภูบาลบันเทิงราชเสวกกระทรวงวังภายหลังพระยาภูบาลบันเทิงได้ถึงแก่กรรมภาพ Original Carmen จึงได้ตกเป็นสมบัติของทายาทรุ่นต่อมาจึงเชื่อว่าเป็นสาเหตุให้ภาพ Original Carmen ภาพนี้ไม่เคยมีผู้เชี่ยวชาญทางภาพวาดคนไหนได้เห็นมาก่อนเพราะถูกเก็บรักษาอยู่ในประเทศไทยมาเป็นเวลานานมากกว่า 100 ปี
ได้เพราะฉะนั้นภาพนี้จึงมีเรื่องราวสำคัญที่เกิดขึ้นแล้วก็มีประวัติสืบทอดกันมาถึงมีมูลค่าถึงมีประวัติศาสตร์ที่คุณค่าแก่การที่จะรักษาเก็บไว้ก็เลยมีเรื่องราวมาถึงตรงนี้ โอ้โห แต่ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่น่ารักมากเลยปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ไบเบิล หนูเป็นคนเลือก 1 ล้านนะลูก
อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหน
หนูเป็นคนเลือก1 ล้านนะลูก
ไบเบิลครับไบเบิลเคยขึ้นเครื่องบินยังครับ อยากไป รู้จักประเทศฮ่องกงไหมครับ รู้จักเคย
วันคริสต์มาสอยากไปมากกว่า
ไปเดี๋ยวนี้เลย เอานะครับนี่นะครับ Fly High มอบให้นะครับครอบครัวนี้นะครับไปเที่ยวฮ่องกงไปเลย <laughs> ไปเลยนะดู ชอบไหมครับลูก ไบเบิลไม่มีพี่น้องเลยเหรอครับ
ไม่มีครับเป็นคนเดียวครับ
สองที่นั่ง เอาให้สามที่นั่งมาเลย <laughs> โอ้โหอันนั้นนะผมใจดีให้ไปเลยนะครับก็รู้สึกไงบ้างครับ
ยินดีครับ
สดชื่นดีนะ
ดีดีครับ
นะครับมีเรื่องราวที่น่ารักน่ารักเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับก็ขอบพระคุณมากครับสามท่านครับขอบพระคุณครับ
ดีใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
เริ่มเลยครับ
ขอบพระคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วบอกท่านผู้ชมนะฮะว่าภาพนี้ยังเป็นสมบัติของประเทศชาติของคนไทยอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับคุณสิทธาเทียนอุกฤษนะฮะหนึ่งในผู้ที่เป็นเจ้าของภาพนี้นะครับผู้ถือครองภาพ Original Carmen ตรงนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ถือว่าหายไปนานข่าวคราวนะฮะกลับมาให้ชมตรงนี้นะฮะแล้วก็ไม่ทราบว่าจะได้ชมกันอีกเมื่อไหร่ผ่านทางโทรทัศน์อย่างนี้ขอบพระคุณไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ นะครับแล้วที่เหลือตรงนี้เราก็แข่งขันกันต่อนะครับไปที่จักรยาน LA จะเป็นคู่ไหนครับ เอาละครับวัยรุ่นแล้วครับมาเลยมาเลยครับลงมาเลยครับลงมา วัยรุ่นแล้วครับวัยรุ่นแล้วครับนะครับลงมาเลยนะครับแหมแล้วจับอยู่สูงซะด้วย มาเลยครับมาเลยครับนะครับสวัสดีครับ ขออนุญาตแซวหน่อยนะฮะเพราะว่าเราแจกไปเยอะแยะมากมายคู่นี้น่ารักมากนะครับ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อยากเจอคุณปัญญาตัวเป็นๆค่ะ
นี่แหละเป็นๆเลยหายใจได้ด้วยเราไม่พอที่จะคุยในวันนี้เดี๋ยวไปคุยกันต่อในวันพรุ่งนี้กล่องดำนะครับสวัสดีครับ บอกว่าอยากเจอคุณปัญญามากเลยถ้าเจอปุ๊บจะทำถูกต้องนะครับโชว์เหรอฮะ
ถูกต้องนะคะ
<laughs> นี่คือต้นฉบับเนื้อเพลงซับน้ำตาอันดามันลายมือของคุณแอดคาราบาวเลย